สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พามาเปิดคลิปกับลูกไม้ของหนูเองนะคะ ก็จะเป็นโทนออกสีชมพูอมม่วงนะคะสำหรับวันนี้ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ จดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งหนูเหมาให้เพียง 30 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆรับกี่ต้นก็ได้นะคะ คุ้มๆเลยค่าส่งหนูไม่บวกเพิ่มทางโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็จดชื่อจดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมต้นหน้าคลิปก่อนละกันนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ของลูกไม้นะคะ ลูกไม้อันนี้เป็นลูกไม้ที่หนูผสมเองนะคะ ผ่าออกมามีจำนวนแล้วนะคะ ก็ต้นลูกเขานะคะ เป็นลูกไม้ชมพูอมม่วงๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ก็มีแบ่งอยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ ตอนนี้ยังมีอีกประมาณ 5-6 ต้นอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นางจามเทวีนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งแจ่มนะคะ เป็นไม้สีโทนแดงนะคะ แดงขอบเขียวนางจามเทวีนะคะ รู้สึกว่าต้นลูกน่าจะเริ่มออกนะคะเผื่อท่านใดสนใจเดี๋ยวหนูไปเช็คให้นะคะ ถ้ามีจะแบ่งอยู่ที่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะสวยมาก อันนี้คือเขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์ท่านใดสนใจเขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้ต้นลูกยังมีแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคากระถางละ 50 บาทนะคะ นี่หนูพามาชมตอนโต ข้างในชมพูเนี่ยเขาจะเข้มขึ้นนะคะ เวลาแก่ตัวแล้วก็ขอบใบจะออกเปอะๆนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้คือเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ ไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่ง เนี่ยค่ะ ลูกไม้นะคะ เป็นชมพูอมม่วงลูกไม้ของหนูเองนะคะ ต้นละ 50 ค่ะนี่ค่ะ อันนี้สวยมาก อันนี้คือเทพเทวานะคะ เขาจะเป็นแบบป้ายนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละ 100 บาทนะคะ ป้ายเขาจะออกป้ายชมพูนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาวลับแลนะคะ สาวลับแลต้นละ 60 บาทนะคะ อันนี้นี่ค่ะ สาวลับแลนะคะ อันนี้เป็นขุมทองนะคะ ขุมทองเนี่ยเม็ดแดงเขาจะเป็นเม็ดใหญ่ ๆนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละ 100 บาทนะคะสำหรับขุมทองค่ะ อันนี้มีจำนวนนะคะ สวยมากโจจะหน้าแจ่มเลยนี่ค่ะอันนี้ก็ไก่แก้วมาลายทองนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะ ไก่แก้วมาลายทองนะคะกัดสีมาแล้วด้วย อันนี้ต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับไก่แก้วมาลายทองสีเขาจะออกไปทางสีส้มๆแดงๆนะคะ กัดสวย อันนี้เนตรนารีนะคะ เนตรนารีจะออกโทนเขียวนะคะ แล้วก็ป้ายออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ นี่เนตรนารีอันนี้ให้ไปต้นละ 90 ค่ะ อันนี้จังหวัดนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ ใบกลมสีออกขาวนะคะ ให้ไปกระถางละ 80 บาทนะคะ ตับจังหวัดลำพูนค่ะ นางกิรินีเทวีนะคะ เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ ให้ไปกระถางละ 40 บาทนะคะ นางกิรินีเทวี นี่ค่ะอันนี้สวยมากนะคะท่านใดสนใจอันนี้มันจะออกสีไปทางโทนชมพูอมม่วงนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะสำหรับอันนี้ขอเป็นรหัสเบอร์1ค่ะนี่นะคะสีแจ่ม นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีแจ่มๆไม่แพ้กันเลยอันนี้คือ ที่คำพรนะคะที่คำพรใบจะดกทรงไม่สูงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ90 บาทค่ะที่คำพรดารานพรัตน์นะคะอันนี้มีจำนวนนะคะตอนนี้ก็ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับดารานพรัตน์อันนี้เป็นหน้าต้นฉบับหรือหน้าจดทะเบียนนะคะอยู่ที่ต้นละ100ป้ายมาแล้วสวยๆเลยนะคะทรงสวยค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายดารานพรัตน์ให้ชมนะคะมีจำนวนค่ะป้ายมาแล้วทุกต้นเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น9แต้มนะคะ9แต้มให้ไป150 บาทนะคะสำหรับ9แต้มค่ะสวยนะคะ9แต้มเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่มีสีสันหลากหลายเลยนะคะนี่ก็จะเป็นขุนขจรเดชนะคะขุนขจรเดชเป็นไม้เก่านะคะ นี่เม็ดจุดๆเนี่ยเขาจะกระจายทั่วใบเลยค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ60นะคะขุนขจรเดชอันนี้ก็ไม้สีออกแจ่มๆอีกหนึ่งชนิดนะคะมีชื่อว่าเขาสมิงนะคะเขาสมิงกัดสีเร็วค่ะนี่ดูให้ดูใบล่างนะคะเขาจะออกเขียวมานะคะแต่ว่าไม้อันนี้จะกัดสี ส้มๆแดงๆกัดเร็วนะคะไซส์ที่ส่งก็คือ4นิ้วกัดสีเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ70 บาทเขาสมิงค่ะนี่ก็จะเป็นม่านนางพิมพ์นะคะม่านนางพิมพ์ก็จะกัดชมพูค่ะอันนี้ก็กัดมาเรื่อยๆแล้วนะคะเกือบจะเต็มใบแล้วอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์นี่ค่ะเขาจะกัดเรื่อยๆเลยจากที่ใบล่างเขาเขียวนะคะก็กัดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะนี่นะคะนี่ค่ะมีหัวใจมังกรฟอร์มกออยู่1ต้นนะคะมีหน่อด้วย อันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะหัวใจมังกร อันนี้เป็นตับเดือนนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะให้ไปอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะอันนี้เป็นนาลีบุรพาแบบไม่ป้ายนะคะไม่ป้ายขอ40 บาทมีแบ่งต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะนี้พญาจักรีนะคะสวยมากนะคะ นี่พญาจักรีก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะข้างๆกันนี่จะเป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ ใบสวยช่อสวยมากนะคะอันนี้ขังน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่ามีฝนตกลงมานะคะ นี่เพิ่งเริ่มจะแห้งไป นี่ค่ะอันนี้คือเม็ด จุดๆนะคะที่หนูบอกว่าจะจุดขึ้นอันนี้คือ ดาริกานะคะดาริกา สวยนะคะไม้ประเภทนี้เขาจะออกเปิดๆกัดสีด้วยแล้วก็มีจุดทั่วใบนะคะ ข้างๆดาริกาจะเป็นตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพ นี่ก็ตะวันชิงภพตอนนี้ยังมี4นิ้วแบ่งนะคะต้นละ70เท่านั้นนะคะตะวันชิงภพลักษณะเด่นของเขาเลยสีเขาจะเป็นโทนเข้มนะคะแล้วก็หูใบนะคะนี่บริเวณนี้นะคะระหว่างหูใบ เกยกันนะคะนี่มันจะออกเกยกันหรือชิดกันประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นไม้ที่ ต้นแม่เขาเนี่ยเป็นไม้เมล็ดนะคะ ตอนนี้ก็ทำจำนวนมาแล้วค่ะ เป็นไม้ที่ใบไม่ใหญ่นะคะ อันนี้ขอเป็นรหัสจอจานนะคะเผื่อท่านใดสนใจนะคะ หนูขอต้นละ70 บาทนะคะ รหัสจอจาน ต่อไปนะคะ อันนี้สุดอลังการนะคะ สุดอลังการให้ไป150 บาทนะคะสำหรับสุดอลังการ เดี๋ยวเขาจะกัดสีได้อีกค่ะ ใบใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหยาดฝนนะคะ หยาดฝนก็จะเป็นประเภทใบยาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะสำหรับหยาดฝนนะคะ ก็เดี๋ยวจะใบยาวขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จังหวัดกระบี่นะคะ เป็นตับจังหวัดโทนหวานเลยนะคะ สีชมพูเส้นใบชมพูค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละ120นะคะ เป็นไม้ใบกลมค่ะ จังหวัดกระบี่ อันนี้จะเป็นเทพอักษรานะคะ เทพอักษราเป็นไม้ด่างค่ะ ต้นนี้นะคะขออยู่ที่90 บาทนะคะ เทพอักษรา ปีกกินรีนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ60นะคะสำหรับปีกกินรีนี่สีเขาจะมาแต่เด็กเลยนะคะ เป็นไม้ที่ทรงใบเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นงามวงวานนะคะ งามวงวานให้ไปอยู่ที่ต้นละ80นะคะ งามวงวานค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นกาคาบพริกนะคะ ไม้หน่อนะคะ สวยมาก อันนี้ขออยู่ที่300 บาทนะคะสำหรับกาคาบพริกนะคะเขาจะเป็นไม้ป้ายสวยๆเลยนะคะ พื้นใบออกเข้มแล้วก็ป้ายเหมือนกาคาบพริกนะคะ สมชื่อเลยนะคะ สวยมากนพเก้านะคะนพเก้าจะอยู่ที่80 บาทนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งสวยใบผิวค่ะ แล้วก็สีบางทีเขาก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะ นี่ค่ะ หรือบางใบนะคะเขาสามารถแทรกเหลืองมาได้ด้วยนะคะสำหรับนพเก้าค่ะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ปีกหงนะคะ ปีกหงเมื่อกี้พาชมปีกกินรี อันนี้จะเป็นปีกหงนะคะ ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ ปีกหงเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ สังเกตตรงพื้นเขียวนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดได้อีกนะคะ มงคลทรัพย์นะคะ มงคลทรัพย์ อันนี้กระถางละ50นะคะสำหรับมงคลทรัพย์ พื้นจะออกโทนขาวนะคะ แล้วก็เม็ดแดงค่ะ อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ ต้นละ35 บาทเท่านั้นนะคะ ไก่ตัวงามที่หนูส่งให้คือกัดหน้ามาเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวให้ไปต้นละ90นะคะสำหรับเจ้าสาวนะคะ แล้วก็อันนี้นาลีบูรพานะคะ ถ้าแบบป้ายก็จะป้ายมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ขอต้นละ50 บาทนะคะ นาลีบูรพาค่ะ เป็นไม้ป้ายชมพูค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะ สวยมาก ภูพิงนี่ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ โทนเขาจะออกไปทางชมพูหวานๆป้ายเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละ50 บาทค่ะ สวยนะคะ แววมายุรานะคะ ไซส์นี้อยู่ที่50 บาท แววมายุราเป็นไม้กัดสีนะคะนี่ค่ะ อันนี้พลอยชมพูนะคะพลอยชมพู นี่อันนี้50 บาทนะคะสำหรับพลอยชมพูพลอยชมพูนี่เม็ดเยอะนะคะเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆกระจายทั่วเลยพระยาสุรเสนนะคะพระยาสุรเสน นี่เป็นไม้ใบยาวตับรามเกียรติ์นะคะต้นละ50ค่ะนี่นะคะอันนี้เป็น ออกประมาณแดงน้ำตาลนะคะกระดูกดำนะคะนี่ อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไซส์นี้นะคะกระดูกก็เริ่มกัดชัดมาแล้วนะคะ ไก่มงคลนะคะไก่มงคล นี่อันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะไก่มงคลค่ะนี่ค่ะสวยมากนะคะจะเป็นเงานิดนึงนะคะเพราะว่าแดดออกนะคะ อันนี้ก็นางคีรินีนะคะ นี่ค่ะ มหาชัยนะคะมหาชัย อันนี้ก็จะเป็นบดินเดชานะคะ ก็บดินเดชานี่จะเป็นไม้หายากแล้วนะคะเป็นสีมีเอกลักษณ์มากจะออกส้มๆนะคะ บดินเดชาข้างๆเป็นมหาชัยนะคะสองตัวนี้น่าจะยังมีลูกแบ่งอยู่ค่ะถ้ามีนะคะต้นละ100 บาท นี่นะคะเดี๋ยวหนูหลบเงาให้แป๊บหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนะคะหมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชนะคะ สวยนะคะ อันนี้ลูกไม้รหัส A66 นะคะต้นละ50 บาทค่ะสีสวยนะคะเขาจะออกโทนชมพูหัวใบเปิดเขียวนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะอันนี้ไม้ป้ายค่ะต้นละ100 บาทนะคะองค์หญิงทอฝันนี่ค่ะอันนี้เป็นทองพันช่างนะคะสวยมากทองพันช่างนี่เขาจะเป็นไม้เก่ากัดออกสีส้มๆนะคะทรงใบยาวๆนะคะอันนี้ก็มีแบ่งต้นละ80นะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ต้นละ100 บาทค่ะ นะคะทองพันช่างนะคะกระถางละ80เขาก็เริ่มกัดลายมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในสวนนะคะตอนนี้ก็ยามสายๆนะคะแวะพามาชม นี่ค่ะนี่คือสีของอำนาจตอนกัดเต็มๆนะคะนี่อันนี้คือ ตอนเด็กๆนะคะอันนี้ใบอาจจะสีซีดไปหน่อยนะคะเพราะว่าเขากำลังจะทิ้งใบล่างนะคะนี่ค่ะกาคาบพริกนะคะ ที่แยกหน่อไปก็จากบรรดาแม่นี่เลยนะคะเขาก็จะยิ่งแก่ตัวยิ่งสวยนะคะกาคาบพริกแล้วก็หนูสังเกตนะคะนี่หน่อใหม่ออกอีกแล้วนะคะสำหรับกาคาบพริกค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่มงคลนะคะไก่มงคล สีแจ่มนะคะวันนี้ก็มีไก่มงคลมาแบ่งด้วยนะคะอันนี้ก็ใช่ค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นหนุมานนะคะ สวยมากเลยอันนี้นะคะหนุมานใบเป็นชั้นดีมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาบซามูไรนะคะดาบซามูไร ก็ตอนเด็กพื้นเขาจะเขียวนะคะใบยาวนะคะ ทรงแบบว่าเป็นใบเขาเรียกอะไรใบไผ่แคบนะคะแต่ เรียวยาวค่ะอันนี้ก็เทวาสุวรรณนะคะเทวาสุวรรณอีกใบหนึ่งน่าจะเป็นโอ้โหไม้ป้ายค่ะเถระขวาดนะคะ อันนี้ก็ชายชนนะคะชายชน เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะไม้โทนแบบเปอะๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้สุดอลังการนะคะอันนี้คือตอนกัดแล้วนะคะ เทพนรสิงห์นะคะเทพนรสิงห์ก็เนี่ยค่ะกัดเต็มก็จะ ไม่เหลือความแบบว่าแทบจะไม่เขียวแล้วนะคะเหลือแค่เส้นใบเท่านั้นเองนะคะสำหรับเทพนรสิงห์ ก็ต้นลูกน่าจะเหลืออีกหนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวยังไงหนูไปเช็คให้นะคะตอนเด็กเขาจะออกเขียวนะคะก็ถ้ามีนะคะจะแบ่งอยู่ที่100 บาทนี่ค่ะอันนี้ปีกหงส์นะคะนี่ก็ถ้าสังเกตนะคะปีกหงส์เนี่ยใบเขียวๆเขาจะกัดสีมาอีกนะคะนอกจากที่จะมีเม็ดแดงแล้วนะคะใครสนใจปีกหงส์ก็มีแบ่ง100 บาทนะคะนี่ค่ะให้ดูสีกันชัดๆนะคะปีกหงส์ค่ะ นี่นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นประชานะคะประชาก็เป็นสีชมพูนะคะกระดูกเส้นใบขาวนะคะประชาตอนนี้มี4นิ้วแบ่งอยู่ที่80 บาทหรือว่าใครท่านใดสนใจ6นิ้วก็มีแบ่งด้วยนะคะ นี่นะคะสำหรับประชาค่ะ นี่พามาชมนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์เหมือนกันอันนี้หนูจำชื่อไม่ได้นะคะมันมี2ชื่อที่คล้ายๆกันเทวีสุริยากับเทวาสุริยันนะคะก็มี2แบบนะคะนี่เป็นไม้ด่างแล้วก็อันนี้นะคะพระยามุจรินนะคะนี่ค่ะอ้าวบังไปแล้วนี่ค่ะพระยามุจรินเขาจะกัดสีชมพูได้แบบนี้เลยนะคะสวยมาก นี้สีชมพูนี่วาสุกีนะคะวาสุกี อันนี้พระโมคคัลลานะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเจอยาฝนพอดีนะคะใบนี้ก็กำลังจะนี่ค่ะหมดอายุของเขาไปนะคะแต่ยาวมากนะคะท่านใดชื่นชอบนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะหนูเคยลงตอนคลิปสั้นให้ดูนะคะตอนนี้เดี๋ยวมาฝั่งนี้นะคะนี่สวยมากนะคะใบยาวมากนะคะอันนี้คือหยาดฝนค่ะเรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์นี่เวลากัดนะคะเขาสามารถกัดเป็นสีชมพูแบบนี้ได้เลยนะคะเรืองพระนารายณ์นี่เอกลักษณ์ของเขาคือใบนะคะสังเกตแต่ละใบนะคะเขาจะผิวหรือว่ามีแบบว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยนะคะขอบหยักๆเนี่ยค่ะไม่เหมือนกันเลยนะคะก็เรืองพระนารายณ์เวลากัดสีนี่สวยมากเต็มฟอร์มนะคะตอนเด็กๆเขาจะเป็นพื้นเขียวแล้วก็มีจุดเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นมหาพลนะคะ มหาพล นี่มหาพลเฉยๆจะเป็นไม้เก่านะคะ อันนี้หายากนะคะสำหรับมหาพลกับเท้ามหาพล2ชนิดนี้นะคะ หายาก เพราะว่าเป็นไม้โบราณนะคะ ไม่ค่อยมีจำนวนแล้ว ไก่สมพงนะคะ ไก่สมพงนี่ค่ะ เวลากัดลายนะคะ สวยมาก ก็ไก่สมพงนะคะ ตอนนี้มีแบ่ง4นิ้วต้นละ100 บาท เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ ไก่ชนิดนี้ อันนี้ชายชนนะคะ กระถางละ60นะคะ เขาก็ป้ายมาแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้ปิ่นลัดนะคะ ปิ่นลัดต้นละ80 บาทนะคะ สวยมาก ปิ่นลัดนี่เขาเป็นไม้เก่าพื้นขาวแล้วก็แกะเม็ดสีแดงนะคะ เดี๋ยวพอโตขึ้นกัดพื้นขาวเนี่ยจะกัดชมพูอีกค่ะเสน่ห์ดารานะคะอันนี้ให้ไป60 บาทนะคะเสน่ห์ดารานี่ค่ะเผื่อใครชื่นชอบไม้ใบหอกนะคะ อันนี้เป็นหอกด่างชื่อว่าสุวรรณสอนนะคะ สุวรรณสอนอันนี้หนูให้ไปกระถางละ ขออยู่ที่190 บาทนะคะ190 บาท สุวรรณสอนค่ะหอกด่างแดงนะคะ เมืองนครชุมแบบไม่ด่างนะคะ เขาจะไม่ป้ายมานี่ค่ะ แต่เม็ดอะไรครบเลยนะคะ สวยอันนี้ขออยู่ที่40นะคะ เมืองนครชุมไม่ป้ายไม่ด่างค่ะ เทพดารุณีนะคะ กระถางละ100นะคะสำหรับเทพดารุณีค่ะ สีสวยนะคะ นี่ค่ะนี่ทองอุไรนะคะ ทองอุไรต้นละ70 บาทนะคะ ทองอุไรเป็นไม้เก่านะคะ นี่ นะคะไก่สมพงษ์เขาจะเป็นใบออกกลมๆนะคะ ตอนเด็กเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ ไก่สมพงษ์สบายนางฟ้านะคะ กระถางละ100นะคะ อันนี้ก็เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ เขาจะกัดชมพูได้เข้มกว่านี้อีกนะคะ เพิ่งเริ่มกัดมาค่ะต้นละ100 บาท ชื่อสบายนางฟ้านะคะ นี่ค่ะนี่เทพนรสิงห์นะคะนี่ค่ะเขาก็จะเป็นสีนี้มานะคะ ตอนเด็กต้นละ100 บาทนะคะ เทพนรสิงห์เขาเขียวมาก่อนเดี๋ยวกัดชมพูได้ทั้งใบแบบต้นแม่นะคะ มันเป็นไม้เขาเรียกประเภทไม้กัดสีนะคะ ยักษ์กุเปลันนะคะ ยักษ์กุเปลันอันนี้ให้ไปต้นละ ขออยู่ที่70 บาทละกันนะคะสำหรับยักษ์กุเปลันค่ะ เจอหลวงราชเสน่หา1ต้นนะคะ อันนี้ท่านใดสนใจก็สั่งได้นะคะ มี1ต้น ขออยู่ที่40 บาทค่ะ นี่ค่ะนี่คือไก่ฟ้าพญาลอนะคะ วันนี้ก็มีแบ่งนะคะ นี่เลย กัดหน้ามาแล้วเหมือนกันค่ะ ต้นละ100 บาทนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอนะคะไซส์4นิ้วนะคะ มีสำรองค่ะ อันนี้ที่เห็นก็คือไซส์4ทั้งหมดเลยนะคะ กัดหน้าเรียบร้อยนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอยู่กระถางเล็กเท่านั้นเอง ต้นใหญ่กัดสีค่ะ นี่อันนี้ก็สีสวยนะคะ ฟ้าสางนะคะ ฟ้าสางให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะสำหรับฟ้าสางสีเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ในแต่ละใบ เพชรเจ็ดสีค่ะต้นนี้ขออยู่ที่70 บาทนะคะด่างมาแล้วนะคะม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลต้นละ60นะคะเป็นไม้โทนม่วงนะคะชมพูทวีปนะคะอันนี้ก็เป็นไม้ป้ายเหมือนกันนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะสำหรับชมพูทวีปค่ะอันนี้กำลังสวยเลยนะคะทวีลาภหน้าม่วงนะคะหน้าเริ่มกัดชมพูมาแล้วค่ะต้นละ50นะคะนายจันหนวดเขี้ยวนะคะอันนี้อยู่ตับวีรชนตับเดียวกับนายทองเหม็นนายทองแก้วนะคะก็ต้นนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะวันนี้มีแบ่งต้นเดียวนะคะสำหรับนายทองแก้วหน้าใบเขาจะเงาเงานะคะแก้วโกเมนนะคะอันนี้ต้นละ70ค่ะแก้วโกเมนสีเขาจะเป็นสีออกโทนแดงมาแต่เด็กเลยนะคะเวลาโตใบใหญ่นะคะนี่ค่ะมาชมหลวงปู่อ่ำทุกวันเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นหนึ่งชนิดที่ชอบนะคะสำหรับหลวงปู่อ่ำเขาจะกัดสีประมาณนี้เลยนะคะเขาจะกัดลายๆออกขาวชมพูเขียวอย่างที่หนูบอกนะคะก็สำหรับหลวงปู่อ่ำเนี่ยตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวล้วนนะคะก็ตอนนี้ท่านใดสนใจนะคะยังมีสีนิ้วแบ่งเริ่มกัดสีมานิดหน่อยนะคะต้นละ60ค่ะ อันนี้หลวงปู่อ่ำนะคะกระถางละ60นะคะก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไก่แก้วสวรรค์นะคะอันนี้ก็กัดหน้าแล้วนะคะต้นละ120 บาทนะคะไก่แก้วสวรรค์ทองประกายแสดนะคะต้นละ50ค่ะอันนี้ก็กัดออกส้มๆแสดๆนะคะ อันนี้เป็นหอกแดงนะคะสวยมากมีต้นเดียวนะคะอันนี้ขออยู่ที่70 บาทค่ะ พระโมคคัลลานะนะคะอันนี้ต้นละ40นะคะก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างนิดหน่อยแล้วนะคะอันนี้นางละครค่ะไม้กาบนะคะนางละครอันนี้ให้ไป120นะคะสำหรับนางละครนะคะ นะคะพี่ๆสนใจต้นไหนก็สามารถจดชื่อได้เลยนะคะมันจะมีไม้หลากหลายชนิดมาเลยนะคะ นี่ค่ะ สายพระเนตรนะคะอันนี้ขอ100 บาทค่ะสายพระเนตรนะคะตอนเด็กเขาจะเขียวนะคะจันฉายนะคะกระถางละ50 บาทนะคะสำหรับจันฉายนี่เขาจะเป็น3สีนะคะข้างในชมพูนะคะสวยมากเมืองเกาะเกร็ดนะคะเป็นไม้ด่างค่ะอันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะเมืองเกาะเกร็ด ค่ะนี่ก็100เหมือนกันนะคะเป็นต้นที่2แล้วกันนะคะเมืองเกาะเกร็ดค่ะอันนี้ใบกลมนะคะอันนี้ให้ไป60 บาทมีชื่อว่าบัวแก้วนะคะบัวแก้วกลมชมพูค่ะนะคะกันหาชาลีนะคะ สีสวยมากนะคะยิ่งโตยิ่งสวย ก็ตอนนี้มีแบ่ง70 บาทนะคะสำหรับไซส์4นิ้วนะคะ อันนี้นาคราชนะคะต้นละ70 บาทไม้โทนแดงนะคะแดงเงาค่ะอันนี้ก็ไม้เหลืองนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะต้นละ100 บาทนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์ค่ะ ศิลาหุ้มทองนะคะ กระถางละ50 บาทนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมจดทะเบียนนะคะ รามสูรนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ รามสูรเป็นไม้กัดสีนะคะ ทรงใบยาว อันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะ รามสูรนี่ค่ะ เพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้มต้นละ100นะคะสำหรับเพชรคุ้มเนี่ยเม็ดเขาจะมี2สีด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะขุนขจรเดชนะคะ อันนี้ก็พลอยชมพูนะคะนี่ที่ใบนี้เล็กลงเพราะว่าเขาออกดอกนะคะ นะคะพลอยชมพูวันนี้ก็มี4นิ้วมาแบ่งต้นละ50ค่ะนี่ค่ะถ้าป้ายจะเป็นแบบนี้นะคะเมืองนครชุมกระถางละ110 บาทนะคะ นี่เมืองนครชุมค่ะนี่นะคะ พันดาวนะคะต้นละ80 บาทนะคะพันดาวนี่จะเป็นจุดเยอะๆเลยนะคะหลวงปู่ขาวนะคะอันนี้ต้นละ100 บาทหลวงปู่ขาวก็เดี๋ยวจะกัดพื้นออกขาวๆนะคะหัวใบชมพูอันนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะต้นละ150 บาทนะคะบวรรัตนโกสินทร์เป็นใบยาวสีขาวเม็ดแดงนะคะอำนาจนะคะอำนาจต้นละ100 บาทนะคะสีเริ่มมาแล้วค่ะสวยนะคะทรงใบเขาจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะ นี่ค่ะอันนี้เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ต้นละ80 บาทต้นไม่สูงนะคะเขาจะเป็นไม้ใบกลมนะคะนี่ค่ะเทราปตีนะคะกระถางละ90 บาทนะคะเทราปตีนี่ค่ะใครสนใจก็สามารถสั่งได้ก็จะเริ่มเปิดด่างมานิดหน่อยแล้วนะคะนางสวาหะนะคะแม่หนุมานอันนี้จะกัดออกม่วงอมชมพูนะคะให้ไปต้นละ60 บาทค่ะนางสวาหะค่ะตะวันชิงภพนะคะตะวันชิงภพผูจะเกยกันเลยนะคะสีสวยอันนี้ให้ไปต้นละ70นะคะยิ่งโตเขาจะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะเกือบจะดำนะคะเป็นน้ำตาลโทนเข้มสุดเลยนะคะอันนี้จะเป็นม่วงมหาการนะคะใครชื่นชอบสีโทนแบบแปลกๆแจ่มๆนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ90 บาทค่ะม่วงมหาการอันนี้เป็นไม้ที่เคยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้วยนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้เวลาโตใบเขาใหญ่ค่ะสำหรับม่วงมหาการนะคะอันนี้วันพฤหัสบดีนะคะไม้ใบกลมโทนก็จะออกสีเป็นแสดๆส้มๆแบบนี้นะคะอันนี้ให้ไปต้นละ120 บาทค่ะวันพฤหัสบดีค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์นะคะน้ำเมืองนนท์ไม้ด่างนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา130 บาทนะคะณเมืองนนท์ค่ะนี่ค่ะนี่คือไก่อมรินทร์นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะอยู่ที่ต้นละ80 บาทเนี่ยค่ะสีชมพูเขาจะเป็นชมพูท้อนแจ่มๆเลยนะคะเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่อันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะสำหรับเมืองใหม่ค่ะเมืองใหม่ก็จะเป็นตระกูลไม้ใบกลมนะคะขุนศรีคชคงนะคะอันนี้ต้นละ35นะคะสำหรับขุนศรีคชคงเขาจะเป็นไม้ที่กัดสีนะคะกัดออกแดงค่ะตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะขุนศรีคชคงอันนี้จะเป็นพวงซับนะคะ พวงซับอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ พวงซับค่ะ ก็จะเป็นตระกูลที่ลงท้ายด้วยซับนะคะเขาจะมีหลายชนิดมากนะคะ เดี๋ยวถ้าหนูเจอตัวไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกนะคะ อันนี้ พวงซับค่ะ อันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะ ไม้หายากค่ะมนชาละวัน นี่อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะสำหรับมนชาละวันนะคะ คนละตัวกับชาละวันนะคะ อันนี้จะออกโทนไปทางเข้มๆนะคะ ด่างเกยชัยนะคะจระเข้ด่างเกยชัยค่ะ อันนี้ทรงใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์มาก แล้วก็จะเป็นไม้เปิดๆนะคะ นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาทค่ะ ด่างเกยชัย บัวหิมะนะคะ บัวหิมะต้นละ 50 บาท อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ บัวหิมะเป็นกลมๆขาวๆนะคะ เวลาโตเนี่ยเขาจะมีชมพูและเลื่อมาอีกนะคะ อันนี้เทพอัสดงนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับเทพอัสดงนี่เขาจะเป็นไม้ออกไปทางเขียวอมดำนะคะ เป็นเขียวเข้มๆค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 นะคะ ท้าวหิรันพนาศูนย์นะคะ อันนี้เป็นไม้ป้ายแดงนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละ 100 บาทนะคะ ท้าวหิรันพนาศูนย์ค่ะ แก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมน อันนี้เป็นไม้เก่าโทนไปออกทางแดงนะคะ เผื่อท่านใดสนใจแก้วโกเมน เดี๋ยวมีต้นลูกมาแบ่งนะคะ อยู่ที่ 70 บาท เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ อันนี้พามาชมต้นแม่จอมเขานะคะนี่ แล้วก็ใบใหญ่นะคะ ไม้ชนิดนี้ นี่ค่ะ นี่เป็นหอกชมพูของที่สวนเองนะคะ หอกชมพูตัดขอบกับเขียวนะคะ เขียวนี่จะออกสีแบบว่าเขียวอ่อนเขียวเข้มด้วยนะคะ สวยมาก หอกอันนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะสำหรับใบหอกสีชมพูขอบเขียวค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ฝากชมคลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลย สามารถแวะเข้ามารับชมได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ลาไปกับบอนสีสวยๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ